สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Life Talk by ซี เอฟ พี Professional นะครับ ก็เป็นรายการดีๆที่จะมาเติมความรู้เรื่องของการวางแผนการเงินนะครับ ก็จะทำให้ทุกท่านนั้นเกษียณอย่างมีความสุขได้ แล้วก็จะได้อาวุธในเรื่องของวิธีคิดในการทำธุรกิจนะครับ อยากจะให้ท่านนั้นเกษียณอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้หัวข้อที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ กับทางด้านของคุณชัชดาสิงหชูวงศ์นักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี หรือว่าน้องข้าวปุ้นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราเคยพูดคุยกันรอบหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะ เพราะว่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย หรือเอาแบบย่อๆเนี่ยที่คนจะได้ยินกันบ่อยๆก็คือภาษีที่ดินเนี่ยนะครับ มันเป็นภาษีที่เริ่มใช้บังคับเนี่ยตั้งแต่จริงๆ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ละ แต่จะเริ่มเก็บภาษีก็คือ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปเลย จริงๆมันมีรายละเอียดหลายอย่างอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวให้น้องข้าวปุ้นอธิบายหน่อยแล้วกันนะฮะ ไอ้ที่มานะฮะ ความสำคัญของไอ้ตัวภาษีตรงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าเราจับที่มาได้เนี่ยเรา เราจะเข้าใจทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะพี่ต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town เลยนะ ตอนช่วงสิงหาที่ผ่านมาสำหรับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตัวนี้นะคะ
ครับ
คนจะพูดถึงกันเยอะมาก ที่มาที่ไปของภาษีตัวนี้พี่มันเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้ภาษีเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยมานานแล้ว เราใช้ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมามากกว่า เก้าสิบ ปีแล้วนะคะ เราไม่เคยปรับปรุงตัวภาษีนี้เลย ตัวภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาการจัดเก็บภาษีแล้วก็รูปแบบการใช้ที่ดินให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงเป็นการกระตุ้นการใช้ประโยชน์ในที่ดินมากขึ้น เราจะเห็นว่าในปี สองห้าหกสาม เนี่ยที่ดินว่างเปล่าที่เคยเป็นที่ดินว่างเปล่าเนี่ยมีการเอามาขึ้นมาใช้ประโยชน์มากขึ้น ไม่ว่าจะปลูกบ้านหรือบางคนเราจะแอบส่องๆเห็นเริ่มมีการปลูกต้นไม้รักธรรมชาติมากขึ้น อันนี้ก็ถือเป็นการกระตุ้นการใช้ประโยชน์ในที่ดินค่ะพี่อีก เป็นที่มาที่ไปของภาษีตัวนี้
อืม
เหตุผลว่าทำไมถึงเกิดภาษีตัวนี้เกิดขึ้น
ซึ่งจริงมันก็มีข้อดีอีกมุมหนึ่งด้วยนะ เป็นเรื่องของความเท่าเทียมด้วยถูกไหมฮะ เราพูดถึงกันเยอะนะ อืม
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าภาษีตัวนี้มันช่วยเรื่องของความเท่าเทียมด้วย เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าคนที่มีเงินเนาะ ก็จะนิยมถืออสังหาริมทรัพย์ การจัดเก็บเรื่องของภาษีตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกระจายรายได้ เพิ่มความเท่าเทียมกันในประเทศมากขึ้น นี่เป็นอีก
ใช่ครับ แล้วก็สมมติทางด้านของอภิมหาเศรษฐีเนี่ยเขาจะมีที่ดินหลายแปลง แต่ถ้าสมมติว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเนาะ สมมติปล่อยทิ้งไว้เฉยๆมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไง แต่พอมีการเก็บภาษีปุ๊บ โอ้โห ทุกคนตื่นตัว เฮ้ย ต้องหันไปสำรวจแล้วว่าเรามีที่ดินผืนไหนตรงไหนบ้าง แล้วเราจะเหมือนกับเอามาทำประโยชน์ในมุมไหนนะครับ ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการภาษีอีกมุมหนึ่งนะ แต่ในภาพใหญ่ๆประเทศชาติเนี่ยก็จะสามารถเอาที่ดินเหล่านั้นเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ เออ นี่เป็นข้อดี
ใช่ ใช่ค่ะแล้วซึ่งก็แล้วแต่การใช้ประโยชน์ของของแต่ละคนเนาะเราก็บริหารการตามรูปแบบความต้องการของเราไปว่าอยากทำเป็นเกษตรกรรมหรือว่าหันมาพัฒนาเป็นอาคารพาณิชย์เพิ่มในเรื่องของการหมุนเวียนทางธุรกิจมากขึ้นก็มีหลากหลายสาขาเลยค่ะพี่อันนี้คือจุดข้อดีของภาษีตัวนี้
ใช่ ครับ แล้วมันครอบคลุมใครบ้างอ่ะ เออ ใครที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีตรงนี้เนี่ย แล้วเหมือนกับว่าเราต้องกลับไปทำการบ้านละ
ส่วนใหญ่ปุ้นจะแบ่งหัวข้อของภาษีเป็นหมวดสำคัญสำคัญอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหก หมวดเรื่องแรกก็คือเรื่องของผู้มีหน้าที่เสียพอพูดถึงภาษีก็ต้องพูดถึงว่าเอ๊ะแล้วใครล่ะที่จะเป็นคนไปเสียใครที่เป็นคนที่มีหน้าที่เสียภาษีส่วนนี้ส่วนต่อมานะคะก็คือว่าภาษีของที่ดินเนี่ยคนที่มีหน้าที่เสียนั่นก็คือตัวบุคคลธรรมดานิติบุคคลแล้วก็ผู้แทนทั้งหมดเลยที่มีการถือครองตัวอสังหาริมทรัพย์เนี่ยใครที่มีหน้าที่ตรงนี้ก็จะต้องไปเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะ
อ่า ครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็ครอบคลุมจริงๆก็แทบจะทั้งหมดนั่นแหละฮะ แล้วถัดมาคือเรื่องของฐานภาษี อ่า มันมีวิธีคิดอะไรยังไง
อ่ะฐานภาษีของที่ดินจะแตกต่างกับภาษีอื่นๆ อย่างอื่นๆเราจะเก็บตามรายได้ตามยอดใช้จ่ายใช่ไหมคะ แต่ตัวภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเราจะเก็บอยู่บนมูลค่าของทรัพย์สินพี่อีก คือมูลค่าของตัวที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้น โดยราคาที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ราคาของทางกรมธนารักษ์หรือที่เรียกว่ากรมที่ดิน ที่เราเรียกติดปากว่ากรมที่ดิน เป็นราคาในการประเมินในการไปเสียภาษีค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นฐานภาษีที่เราใช้คิดตัวคำนวณภาษีอ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงใครที่แบบซื้อขายกันอยู่ในที่ที่ราคาแพงๆ อันนี้ใช้ราคาของกรมธนารักษ์ได้เลยเป็นราคากลาง
หลักในการที่จะคำนวณมาเป็นภาษีเนี่ยที่ต้องจ่ายนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ หลายๆคนเขาจะได้ไปทำการบ้านต่อด้วย
ได้ค่ะก็ก่อนอื่นพอเรารู้ฐานภาษีแล้วคราวนี้ต้องมาดูอัตราถ้าเกิดเราไม่มีอัตราภาษีเนี่ยเราจะคำนวณภาษีไม่ได้เพราะเราจะมีแต่ตัวเงินก้อนว่าโอเคที่ดินเราราคากลางอยู่ที่สมมติห้าล้านบาทแต่ถ้าเกิดเราไม่มีอัตราภาษีเนี่ยเราจะไม่สามารถคำนวณภาษีได้นะคะพอพอระดับถัดมาเราก็ต้องมาดูเรื่องของอัตราภาษีอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคิดตามการใช้ประโยชน์พี่อีกไม่ได้คิดตามแบบเป็นเรทห้าล้านเรทเท่านี้นะไม่จะต้องมาดูก่อนว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของเรานั้นเนี่ยมีการใช้ประโยชน์ยังไงอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยแล้วก็เป็นที่โอลหม่านสับสนของใครหลายๆคนนะเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าตกลงที่ดินฉันเนี่ยตีราคาแล้วใช้ประโยชน์ยังไงแน่ส่วนเรื่องของการจัดเก็บภาษีอะพี่อีกมันขึ้นอยู่กับการใช้ประโยชน์โดยที่การใช้ประโยชน์ของมันเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่แบบอันดับแรกเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยอันที่สองเป็นเรื่องของเกษตรกรรมอันที่สามเป็นเรื่องของที่ดินรกร้างว่างเปล่าและสุดท้ายคือเรื่องของอื่นๆอื่นๆก็คือไม่อยู่ใน
อ่า เป็นแบบไหนอืม อืม
หนึ่งถึงสาม ที่พูดมาเมื่อกี้นี้จะเข้าอยู่ในอื่นๆทั้งหมดอ่ะ คนส่วนมากนะคะก็ต้องมีข้อหนึ่งแน่ๆหนูเชื่อว่าข้อหนึ่งเนี่ยจะเป็นอะไรที่เข้าถึงคนส่วนมากมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะโดยที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็คือแบ่งเกณฑ์ออกเป็นสองแบบ แบบแรกก็คือเรื่องว่าที่อยู่อาศัยนั้นเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยหลังแรกหรือว่าหลังหลักของเราหรือเปล่า คือเป็นหลังของเราที่มีเรามีหลังนี้แค่หลังเดียวอย่างนี้ถือเป็นที่อยู่อาศัยหลังหลักนะคะ อีกอันนึงก็คือว่าโอเคไหมบางคนอยากจะเช่นมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มีคอนโดอยู่ในกรุงเทพแบบนี้นะคะก็จะถือว่ามีที่อยู่อาศัยสองที่พอมีที่อยู่อาศัยสองที่ปุ๊บก็จะต้องแบ่งออกเป็นที่อยู่อาศัยหลังหลักเป็นหลังที่หนึ่งแล้วก็ที่อยู่อาศัยหลังรองเนี่ยเป็นหลังที่สองพอพูดถึงที่อยู่อาศัยเนี่ยเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทแบบนี้เพราะว่าการแบ่งออกเป็นสองประเภทแบบนี้พี่อีกมัน ส่งผลต่ออัตราภาษีที่มันแตกต่างกัน อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าอัตราภาษีที่มันแตกต่างกันของบ้านที่อยู่อาศัยหลังหลักกับหลังรองเนี่ยมันมีผลต่อการคำนวณภาษี อ่ะ
อืม
พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะยกอย่างพี่อีกอ่ะพี่อีกอาจจะมีบ้านต่างจังหวัดอยู่หลังนึงแล้วพี่อีกก็มาอยู่ในกรุงเทพเนาะแล้วก็มีคอนโดอีกหลังนึงเท่ากับว่าพี่อีกมีบ้านสองหลัง
โอเค
ถูกไหมพอพี่อีกบ้านสองหลังเสร็จปุ๊บทั้งคู่พี่อีกใช้อยู่อาศัยเพียงแต่ว่าอาจจะต่างเวลาพี่อีกไม่ได้ออกไปทำการค้าทำอะไรไม่ได้ปลูกผักอยู่บนห้องคอนโดไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นก็ใช้อยู่อาศัยทั้งสองอันเสร็จปุ๊บเรทในการคำนวณนะคะก็ต้องมาดูละว่าโอเคบ้านต่างจังหวัดอาจจะมูลค่าห้าล้านคอนโดอาจจะมูลค่าประมาณสักสามล้านห้าอ่ะเพราะฉะนั้นพี่อีกก็ต้องเลือกว่าโอเคงั้นเราจะ
ครับ
ใช้สิทธิ์บ้านหลังหลักเป็นบ้านหลังไหนโดยคำว่าบ้านหลังหลักมีเงื่อนไขว่าหนึ่งจะต้องมีชื่อของพี่อยู่หลังโฉนด เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของของทรัพย์สินตรงนั้น
อืม
สองจะต้องมีชื่อเราอยู่ในทะเบียนบ้าน อันนี้เป็นเงื่อนไขของการเป็นบ้านหลังหลักโดยบ้านหลังหลักอะค่ะจะได้รับการยกเว้นภาษีห้าสิบล้านบาทแรก
อ่า
อ่านี่คือเงื่อนไขของความเป็นบ้านหลังหลักนะคะพอห้าสิบล้านบาทแรกปุ๊บนั่นเท่ากับว่าเคสอย่างเงี้ยห้าล้านบาทตรงเนี้ย
ครับ
พี่ก็จะไม่เสียภาษีสำหรับบ้านต่างจังหวัดห้าล้านบาทเพราะว่ามันยังไม่ถึงห้าสิบล้าน
โอเค
โอเคไหมอันนี้คือเรื่องของวิธีการคิดบ้านหลังหลักบ้านหลังแรกนะคะ แต่ว่าคราวนี้คอนโดล่ะคอนโดปรากฏว่ามันเป็นบ้านหลังที่สอง บ้านหลังที่สองเนี่ยไม่ได้รับการยกเว้นค่ะพี่ ไม่ได้รับการยกเว้นเลยไม่มีการยกเว้นห้าสิบล้านบาทเพราะฉะนั้นเสียตั้งแต่บาทแรก เมื่อกี้นี้เราบอกว่าพี่มีมูลค่าประมาณสามล้านห้าเนาะอัตราภาษีอะค่ะสำหรับบ้านหลังที่สองที่สามเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือเรียกง่ายๆว่าล้านหนึ่งประมาณสองร้อยบาท
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นสามล้านห้าของพี่ก็จะเสียประมาณเจ็ดร้อยใช่แล้วค่ะ
ก็เท่าไหร่อ่ะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเอง
รัฐบาลลดให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าจากเจ็ดร้อยเหลือแค่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะ
อืม สมมุติคอนโดที่ว่าเนี่ยสี่สิบเก้าล้านบาท ยกตัวอย่าง สี่สิบเก้า ล้านบาท สิ่งที่พี่ควรจะต้องทำคืออะไรฮะ
เรากลับกันปรากฏว่าพี่มีเพนท์เฮาส์แบบสี่สิบเก้า
อืม
ล้านบาทอ่ะสิ่งที่ทำนะคะ
อ่า
ควรจะกลับกันก็คือว่าเราก็ควรที่จะบริหารจัดการภาษี โดยที่ใช้สิทธิ์บ้านหลังหลักเนี่ยไปอยู่ที่คอนโดอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทำเรื่องไงคะ ไปย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปอยู่ที่คอนโดตรงนั้น ยี่สิบเก้า ธันวาจะต้องเอาชื่อไปเข้าในคอนโดให้เรียบร้อย และในปี หกสี่ นี้ถัดไป พี่ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนในตัวของบ้านหลังหลักที่เป็นคอนโดมูลค่า สี่สิบเก้า ล้านบาทได้ อันนี้ถือเป็นแนวทางในการบริหารจัดการภาษีตัวนี้เลยค่ะ
ครับ ก็จะไม่เสียเพราะว่ามันไม่ถึง ห้าสิบ ล้านบาท
ส่วนที่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทเนี่ยเสียภาษีอยู่ในอัตราที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม พี่อีก ซึ่งเท่ากับว่ามันคือล้านละ สามร้อย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเรทมันก็ไม่ได้สูงมากนักนะคะ และเราเสียภาษีในส่วนที่เกินนะ เช่นมูลค่า
อืม
ห้าสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านได้รับยกเว้น สมมติว่ามูลค่าจริงๆคือ ห้าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นก็เอาส่วนที่เกิน หนึ่ง ล้านบาทอะค่ะ ไปยื่นเสียภาษีซะ
มาดูอันที่สอง เกษตรกรรม อ่า
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกอันนึง เพราะว่าหลายคนที่มีพื้นที่ว่างเปล่า ก็อยากที่จะผันพื้นที่ว่างเปล่ามาทำเกษตรกรรมด้วยนะ เพราะว่ามาดูที่อัตราภาษีกันค่ะ อัตราในการจัดเก็บอะลดลงมาอีกค่ะ ก็คืออยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้คืออัตราเบื้องต้นก่อนเนาะ
อืม
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือล้านละร้อยเดียว แล้วเรทนี้ค่ะ
ครับ
ใช้บังคับกรณีเป็นนิติบุคคลถือพื้นที่เกษตรกรรมเท่านั้น ในกรณีเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่ามีมาตรการในการช่วยเหลือเยอะมากค่ะ เพราะว่ากรณีบุคคลธรรมดาเนี่ยถือที่ดินเกษตรกรรมก็คือมีการใช้ประโยชน์เป็นเกษตรกรรมเนี่ยมีพื้นที่มีไร่นาค่ะ แล้วก็มีในหลายๆจังหวัด อาจจะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ห้าสิบ ล้านบาท อาจจะอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตอีก
อืม
ห้าสิบ ล้านบาท อันนี้สมมุตินะคะ คุณจะได้รับยกเว้นทั้งที่เชียงใหม่และที่ภูเก็ต
อืม
เพราะว่าถือเป็นคนละองค์การปกครองท้องที่
อ๋อ ครับ ไม่ต้องเอามารวมกัน
อันนี้คือกรณี
ไม่ต้องเอามาบวกกัน
ใช่ค่ะ สำหรับที่ดินที่เป็นเกษตรกรรมเท่านั้นนะคะ
อ่า
ที่จะใช้เงื่อนไขแบบนี้
ครับ ทีนี้มาดูอย่างที่สาม พื้นที่รกร้างว่างเปล่า
วัตถุประสงค์ของภาษีนี้คือกระตุ้นให้คนเอาที่ดินออกมาใช้ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ออกมาใช้ อัตราภาษีเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม
อืม
ศูนย์จุดสามเท่ากับว่าล้านละ
ครับ
สามพัน ใช่ไหมคะ ทุกๆสามปีภาษีของที่ดินรกร้างเนี่ยจะเพิ่มขึ้นคือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามปี โดยมีเพดานอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง
อื่นๆ อ่า อันไหนที่เข้าข่ายบ้าง
อะไรที่ไม่เข้าอยู่ในหนึ่งในสามจะนับเป็นอื่นๆหมด ยกตัวอย่างการเอาพื้นที่มาทำเป็นธุรกิจร้านค้าต่างๆนะคะ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการทำประโยชน์อื่นๆด้วยนะ โดยการใช้ประโยชน์แบบอื่นๆนะคะ ก็จะมีการเก็บภาษีแบบขั้นบันได ศูนย์ถึงห้าสิบ ล้านบาทแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นั่นก็คือล้านละ สามพัน เช่นกัน พอเราเข้าใจแล้ว เรารู้แล้วว่าหน้าที่เนี่ยมันอยู่ที่เรา แล้วก็เข้าใจโครงสร้างมันเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
เอ่อ เราอยากจะไปคุยกับใคร ใครรับผิดชอบ หน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบในเรื่องของภาษีตัวนี้ นั่นก็คือองค์การปกครองท้องที่ของแต่ละที่ ที่ที่ดินของเราไปตั้งอยู่อะค่ะ เช่นที่ดินเราอยู่ในกรุงเทพ กรุงเทพมหานครก็จะถือว่าเป็นหน่วยงานในการที่จะดูแลรับผิดชอบหรือว่าที่ดินเราอยู่ในต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นอบต.ในพื้นที่นั้นๆ เป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ถ้าเกิดเรามีปัญหาสงสัยรวมถึงถ้ามีโทษ หน่วยงานเหล่านี้ล่ะค่ะ จะเป็นคนที่มีหน้าที่ที่เข้ามาดูแลเรา ส่วนโทษของมันเป็นแบบไหนบ้าง จริงๆต้องบอกว่าโทษของทางภาษีเนี่ยหลักๆเนี่ยคือเบี้ยปรับแล้วก็เงินเพิ่มที่อีกมาแน่นอน ไม่ว่าภาษีตัวไหนเนี่ยสองตัวนี้ทำงานแน่นอนในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็จะมีการเรียกเบี้ยปรับแล้วก็เงินเพิ่มเหมือนกันค่ะ
อืม
โดยเงินเพิ่มอยู่ที่อัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน นี่คือเรื่องของอัตราเงินเพิ่ม
อืมอืม
ส่วนเบี้ยปรับนะคะ เบี้ยปรับเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยไปชดใช้ตอนไหน ไปสำนึกผิดตอนไหน ถ้าไปสำนึกผิดก่อนที่จดหมายเตือนจะออก เบี้ยปรับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปสำนึกผิดทีหลังที่จดหมายออกแล้ว เบี้ยปรับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าสำนึกผิดจดหมายออกไปแล้ว เกินกำหนดที่จดหมายบอกไปเรียบร้อยละ
อ่า
เกินกำหนดที่จดหมายเขากำหนดละ อันเนี้ยเบี้ยปรับมันจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โทษที่คนส่วนใหญ่กลัว แล้วก็ต้องบอกว่ากฎหมายเขียนไว้ เปิด เปิดขอบเขต เปิดอำนาจเอาไว้ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ นั่นก็คือว่า หนึ่ง ถ้าเกิดมีภาษีตรงนี้ค้างเนี่ย ที่ดินตรงนี้จะถูกอายัด ซื้อขายเปลี่ยนมือไม่ได้
อ๋อ
โอนกรรมสิทธิ์ก็ไม่ได้
โอ้
อันนี้คือเรื่องของการติดขัดไม่สามารถโอนย้าย โอนย้ายหรือว่าขายออกได้ ติดเลยค่ะ
ครับ
สภาพคล่องของที่ดินตรงนี้จะติดทันที
อืม
ทันทีที่เราค้างภาษี สอง คือพอถ้าเราค้างเอาไว้แบบ อื้อหือ นานมากจริงๆ เจ้าหน้าที่เขาก็มีอำนาจในการที่จะยึดแล้วขายทอดตลาด เพื่อชำระภาษีได้อีกด้วย นี่ก็เป็นเรื่องของโทษของภาษีตัวที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่กระทบกับคนทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมลองติดต่อไปหรือว่าไปที่ทางด้านของสมาคมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณน้องข้าวปุ้นมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มต้นวางแผนการเงินการลงทุนตั้งแต่วันนี้กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ซึ่งผู้ชมนั้นสามารถติดตามได้หลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับอย่าลืมกดติดดาวและก็ See First ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆของการวางแผนการเงินครับ